ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยมันสร้างกล้ามเนื้อได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือจำนวนโปรตีนที่จะต้องเพียงพอในแต่ละวันนะครับนี้เราเลยมีผลิตภัณฑ์มาให้ทุกท่านชมนะครับ ผลิตภัณฑ์ของดีมอนนะครับ ซึ่งเป็นโปรตีนจากถั่วลันเตาสีทองออร์แกนิกเลยนะครับ ซึ่งโปรตีนจากพืชนะครับ มีกรดอะมิโนค่อนข้างจะครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ เหมาะกับคนวัยกลางคนหรือผู้สูงอายุที่ต้องการดูแลสุขภาพนะครับ เพราะไม่มีคอเลสเตอรอลไขมันต่ำ แคลอรี่ต่ำ รวมถึงมีแคลเซียมสูง ช่วยบำรุงกระดูกได้นะครับ รับประทานง่ายสามารถใช้น้ำหรือนม แล้วผสมกับตัวผงโปรตีนเขย่าให้เข้ากันแล้วดื่มได้เลยนะครับ และเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายนะครับ เหมาะกับผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหาร หรือการย่อยอาหารนะครับ นอกจากนี้นะครับผลิตภัณฑ์ของดีมอนนะครับก็ยังมีโปรตีนจากไข่ขาวด้วยนะครับ นี่ผสมกับช็อกโกแลตด้วย ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ พิเศษสุดสำหรับแฟนเพจบัณฑิตกายภาพบำบัดเพียงแค่ท่านบอกว่าชมมาจากเพจของเรา จะได้โปรเด็ดๆลด สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ